ไม่มีสมาธิที่ไม่เสื่อมสมาธิมันเสื่อมหมดนะความไม่เสื่อมคือโสดาบันการละสังโยชน์ถ้าโยมละสังโยชน์ได้นะโยมก็มีสมาธิอันเป็นอริยะที่ไม่เสื่อมอะพร้อมกับสังโยชน์ที่โยมไม่เสื่อมอะความเป็นโสดาบันเสื่อมไม่ได้สมาธิพอประมาณของโยมเนี่ยนะนะถ้าอนาคามีก็บริบูรณ์ในสมาธิซึ่งบริบูรณ์ ไม่ใช่ว่าจะต้องชันหนึ่งสองสามสี่บริบูรณ์แต่อาจจะเป็นสมาสมาที่อันเป็นอริยบริบูรณ์สมาธิไม่ได้เป็นเครื่องวัดอริบุคคลเลยสักขั้นหนึ่งคุเจ้าไม่เคยใช้สมาธิมาเป็นเครื่องวัดอริบุลแม้แต่โสดาบันเ,เธอได้ปฐมฌานเธอเป็นโสดาบันไม่มีแต่ได้สัญญาอภทิเธอเป็นโสดาบันเป็นอรหันต์ไม่มีแค่มีความพร้อมในการเข้าไปเห็นอริสัตถ์ถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้ ปริพาชคได้สมาธิเยอะแยะตายไปไปสู่เทวดาตายจากเทวดาไปนรกกําเดในสารเปลวิสัยความสําคัญมันอยู่ที่อริส,สัตซีการเกิดการดับสมุทัยกับน,นิโรธพอเข้าไปบวกกับสมาธิมันเป็นสมาธิของอริยะทันทีเป็นสมาสมาธิทันทีน